ขอต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่ช่วงแรกของรายการแม่ครัววิทย์ by ครูชมบีในวันนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเราจะมี เมนูอาหารการกินที่มีความสัมพันธ์กับขนบธรรมเนียมนะคะ ประเพณีของวันสงกรานต์เนี่ยที่มีความสัมพันธ์กันของแต่ละภูมิภาค แต่ละท้องถิ่นมาฝากกัน ก็นั่นเป็นเพราะว่า เมนูอาหารเนี่ยได้เริ่มเปลี่ยนแล้ว เพราะว่ามาถึงเดือนเมษายนนะคะ ที่มีวันสำคัญอย่างวันสงกรานต์อยู่เนี่ย ฤดูสภาพอากาศก็จะเปลี่ยนจากฤดูหนาวมาเป็นฤดูร้อนแล้ว ดังนั้นเมนูอาหารก็จะเป็นเมนูอาหารที่ให้ความสดชื่นกับร่างกายนะคะ ให้กระตุ้นให้ร่างกายรู้สึก ไม่เหนื่อยไม่เพลียจากอากาศที่ร้อนนะคะ ทำให้ร่างกายมีความสดชื่นนะคะ สดใส พร้อมรับสิ่งดีๆ สิ่งที่ต้องเอ่อเจอต้องทำงานตลอดทั้งวันเนี่ยได้อย่างราบรื่นนั่นเองค่ะ อ่ะ จะมีอะไรบ้างลองไปดู ในส่วนของภาคกลางก็ต้องพูดว่าเป็น เอ่อเมนูที่มีความสัมพันธ์กันของเรื่องขนบธรรมเนียมมาเกี่ยวข้องด้วย ก็จะเป็นกะละแมอ่าหลายๆคนก็เอ๊ะทำไมถึงเป็นกะละแม สมัยนี้เนี่ยถ้าพูดถึงภาคกลางในวันสงกรานต์เราก็จะต้องนึกถึงการเข้าไปเอ่อหาอาหารอร่อยๆในห้าง หรือว่าในสถานที่ที่เอ่อเป็นร้านอาหารเป็นภัตตาคาร ซึ่งจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่า เมนูอาหารที่มาฝากในวันนี้เนี่ยเป็นเมนูอาหารที่มีความสัมพันธ์กับ ประเพณีขนบธรรมเนียมนะคะ การสืบทอดเอ่อมาจากรุ่นบรรพบุรุษต่อรุ่นต่อรุ่นจนมาถึงปัจจุบัน ดังนั้นในหลายๆเมนูก็ยังคงมีความเป็นไทย มีความเป็น ขนบธรรมเนียมที่สืบต่อกันมาจากบรรพบุรุษอยู่นั่นเอง ดังนั้นก็ไม่น่าแปลกใจค่ะว่าทำไมภาคกลางถึงนึกถึงกะละแมขึ้นมา แม้ปัจจุบันนะคะกะละแมเนี่ย จะเป็นขนมไทยที่เราเนี่ยไม่ต้องทำเองและหากินก็ซื้อตามร้านขายของฝากทั่วไป แต่ ทราบหรือไม่นะคะว่ากะละแมเนี่ยเป็นขนมนะคะที่อยู่คู่กับเทศกาลสงกรานต์มาอย่างยาวนานตั้งแต่ในสมัยโบราณ เพราะในสมัยโบราณเนี่ยกะละแมเขาจะมี การ กำหนดกันไว้ว่าต้องกวนกะละแมให้เสร็จก่อนที่จะเข้าวันสงกรานต์เพื่อที่จะได้นำไปถวายพระในวันสงกรานต์แล้วในการกวนกะละแมก็จะกวนกันเฉพาะงาน สำคัญวันสำคัญ เป็นขนมที่ขึ้นชื่อว่าต้องใช้แรงคนมาร่วมทานกันเป็นจำนวนมากนะคะเพราะว่ากรรมวิธีเนี่ยอาจจะไม่มาก แต่กระบวนการเนี่ยมีการใช้ระยะเวลานานแล้วมี ความต่อเนื่องของการใช้แรงการประกอบอาหารไม่ได้มีช่วงของการพักรอแต่อย่างใดโดยทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเราก็จะเห็นว่าการกวนกะละแมที่ได้เรียนคุณผู้ฟังไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะใช้ระยะเวลาการกวนกันนานมากนะคะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเก้า ชั่วโมงนะบางที่เร็วหน่อยก็เจ็ดชั่วโมงได้ดังนั้นค่ะก็ไม่น่าแปลกใจนะคะทำไมเวลาเราไปซื้อกะละแมแล้วเนี่ยเราถึงทานแล้วมีความเหนียวหนุบมากขนาดนี้นั่นเองนะคะก็ไม่ได้ใส่ในส่วนของ Food Additive เพิ่มแต่อย่างใดนะคะอันนี้เป็น ลักษณะของภูมิปัญญานะคะที่สืบทอดต่อกันมาที่ช่วยให้ขนมเนี่ยเหนียวนุ่มไม่แข็งตัว มาได้นั่นเอง ในส่วนของ ภาคกลางจังหวัดอื่นนะคะที่ เด่นชัดเกี่ยวกับเมนูอาหารที่มีความสัมพันธ์กับขนบธรรมเนียมประเพณีของสงกรานต์ก็จะเป็นในส่วนของจังหวัดนนทบุรีมีข้าวแช่ตำรับมอญ ก็ต้องบอกว่าที่นนทบุรีนะคะอย่างเฉพาะโดยเฉพาะเกาะเกร็ดเนี่ยเขาจะโดดเด่นด้วยวัฒนธรรมของชนชาวมอญหรือชาวรามัญ สืบทอดกันมากว่าสองร้อยปี มีเครื่องปั้นดินเผานะคะมีอาหารการกินมีขนมต่างๆเยอะแยะมากมาย ในส่วนของขนมอาหาร ถ้าพูดถึงขึ้นชื่อเลยเนี่ยก็ต้องเป็นข้าวแช่ ไม่ว่าจะอาหารงานเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ในปีไหนปีไหนก็ตามจะต้องมีข้าวแช่อยู่ในนั้นทุกๆปี ชาวมอญทำข้าวแช่ขึ้นเป็นพิเศษเพื่อถวายพระ มีเครื่องเคียงหลากหลายครบทั้งข้าวทั้งหวานลูกกะปิทอดหมูกับปลาเค็มปั้นนะคะเอามาทอดใช้โป๊หวานปลาหวานพริกหยวดสอดไส้หัวหอมทอดสอดไส้และก็ผักสืบเนื่องมาจนถึงสมัยนี้ถ้าเราได้ไปแวะเกาะเกร็ด เราก็สามารถที่จะหาซื้อลองลิ้มชิมรสข้าวแช่ทานได้นั่นเองนะคะเราก็เวลาไปเราก็ลองลองดูร้านที่เปิดขายข้าวแช่นะคะสูตรมอญเนี่ยก็ลองลองทานข้าวแช่ตำรับมอญดูว่ามีรสชาติเป็นอย่างไรนะคะแม้แม้ว่าจะไม่ใช่วันสงกรานต์นะคะเกาะเกร็ดเนี่ยเขาก็จะมีการทำขายนะคะแต่ถ้าจะให้อินจะให้ฟินเป็นสิริมงคลเนี่ยก็ลองไปเที่ยววันสงกรานต์แถวนนทบุรีดูนะคะเผื่อจะได้ มี ความรู้สึกว่าเราได้กินอาหารที่เป็นอาหารในวันสงกรานต์ที่ให้ให้ feel ที่เป็นแบบ feel แบบ real ๆแท้ true กันดูนะคะ มาจังหวัดต่อมาของภาคกลางอย่างจังหวัดสมุทรปราการนะคะก็จะมีสงกรานต์พระประแดงวันไหลอ่ะ ซึ่งก็ที่แถวตรงนครเขื่อนขันหรือพระประแดงเป็นชุมชนชาวมอญที่อพยพมาในไทยในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ โดยประเพณีวัฒนธรรมยังคงเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนนะคะก็คือสงกรานต์พระประแดงหรือสงกรานต์ปากลัด ตามปกติจะจัดขึ้นหลังช่วงเทศกาลสงกรานต์ประมาณหนึ่งสัปดาห์ซึ่งถ้าเทียบระดับความสนุกในการเล่นสาดน้ำสงกรานต์พระประแดงนั้นติดอันดับต้นๆไม่แพ้ถนนข้าวสารเลยค่ะเราเลยมักได้ยินกันเรียกว่าพอหมดสงกรานต์แล้วใช่ไหมคะที่กรุงเทพอ่ะต่อมาจะไปวันไหลกันที่สงกรานต์พระประแดงโดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ต้องบอกว่าเกร็ดทางวัฒนธรรมประเพณีที่สืบทอดกันมานะของสงกรานต์พระประแดงเนี่ยเขาก็มีเยอะแยะมากมายมีทั้งกิจกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารหรือว่าจะเป็นการละเล่นการประกวดนางสงกรานต์การเล่นสาดน้ำหรือ ก็ยังมีการจัดนะคะในส่วนของกิจกรรมต่างๆเนี่ย ในเมืองโบราณจำลองนะคะที่เหมือนช่วยพาย้อนไปในสมัยโบราณในสมัยกรุงศรีอยุธยานั่นเลยนะคะก็สามารถที่จะ ช่วยนะคะให้หลายๆคนนะคะได้มีฟีลในการกลับไปสู่ความเป็น สมัยโบราณสมัยก่อนนะคะก็สามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมได้ที่จังหวัดสมุทรปราการ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีในส่วนของทาง จังหวัดกรุงศรีอยุธยาที่วัดประดิษฐาราม ก็ต้องบอกว่าที่นี่นะคะยังถูกเก็บความเอ่อเก็บเรื่องราวนะคะดีๆที่มีความสัมพันธ์กันถึง ความเป็นสงกรานต์ความเป็นไทยนะความเป็นโบราณเนี่ยผสมควบคู่กันมา ชุมชนรอบวัดประดิษฐารามนะคะนั้นโดนเรียกขานมาตั้งแต่ดั้งเดิมว่าเป็นบ้านมอญแต่เดิมเป็นที่อยู่อาศัยของชาวมอญทวายแล้วก็ชาวมอญมริด ที่อพยพเข้ามาในไทยช่วงต้นรัตนโกสินทร์ซึ่งตรงกับสมัยรัชกาลที่สอง พอเข้าเทศกาลสงกรานต์ในสมัยก่อนลูกหลานชาวมอญก็จะมารวมตัวกันแล้วก็จัดประเพณีสงกรานต์เกิดขึ้นผู้คนแต่งกายนะคะสวยสะนะคะแล้วก็มีกิจกรรมมีการส่งน้ำมีการทำบุญกิจกรรมต่างๆเยอะแยะมากมายและหนึ่งในนั้นนะคะที่เป็นในกลุ่มของอาหารก็จะได้พบเห็นข้าวแช่นั่นเองค่ะ ค่ะก็ต้องบอกเลยนะผู้ฟังว่า ข้าวแช่เนี่ยถือว่าเป็นเมนูที่ช่วยให้ คนที่ได้ทานเนี่ยรู้สึกถึงความสดชื่นแล้วก็รู้สึกถึง เอ่อความที่ทานอาหารได้อย่างสบายใจ มีความละมุนของรสชาติ และก็มีความกลมกล่อมของเครื่องเคียงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหวาน เค็ม จืด ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว ก็ไม่น่าแปลกใจนะคะว่าเมนูนะคะที่คนภาคกลางส่วนใหญ่เนี่ยมักจะได้เห็นมักจะเลือกที่จะทานกันในวันสงกรานต์นั่นก็คือข้าวแช่นั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพักกันสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูทางในส่วนภูมิภาคอื่นๆกันดีค่ะค่ะ ว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยเขามีเมนูอะไรมาทานกันบ้าง ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการแม่ครัววิทย์ by ครูชมบีค่ะ ในวันนี้นะคะ ช่วงเปิดครัวหัววิทย์นะคะ เราก็ยังคงอยู่กันกับเรื่องราวของ อาหารประเพณีนะคะ ที่เป็นเรื่องราวของวันสงกรานต์ แต่ว่ามีความแตกต่างกันไปตามแต่ละภูมิภาคของประเทศไทย เมื่อช่วงแรกเราพูดกันไปนะคะ ในส่วนของภาคกลาง ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของอาหารในในที่เป็นข้าวแช่ คราวนี้เนี่ยไปดูกันสิว่าภาคอื่นๆ ภูมิภาคอื่นๆเนี่ยมีอาหารอะไรกันบ้าง เรามาขึ้นกันที่ภาคเหนือนะคะ เรามาขึ้นไปกันที่ภาคเหนือค่ะ เราจะไปเชียงใหม่ เชียงใหม่เนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีแค่การรดน้ำดำหัว ปีใหม่เมือง หรือว่าการขนทรายเข้าวัด หรือแค่การแห่ไม้ค้ำนะคะสะหลีเท่านั้นนะคะในในเทศกาลสงกรานต์เขายังมีในเรื่องของอาหารการกินที่เป็นไฮไลท์ในงานสงกรานต์ด้วยเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะที่เชียงใหม่นะคะเขาก็จะมีขนมจ๊อก หรือที่ภาคกลางเรียกกันว่าขนมเทียน บางก็เรียกว่าขนมนมสาว ซึ่งที่เชียงใหม่นั้นเนี่ยพิเศษตรงที่เขามีวัตถุดิบเป็นในเรื่องของน้ำอ้อยหอมลงไปผัดกับมะพร้าวขูด เพื่อช่วยเพิ่มอโรมานะคะ แล้วก็เพิ่มรสชาติของเอ่อวัตถุดิบเนี่ยให้มีความชัดเจนแล้วก็ตอบโจทย์ของพื้นถิ่นมากขึ้น เพราะว่าเขามีในส่วนของน้ำอ้อยที่หอมหวานแล้วก็เป็นที่เชิดหน้าชูตาอยู่นั่นเอง ซึ่งก็เป็นที่สืบทอดกันมานะคะ ว่าอย่างขนมเมนูขนมเทียนเนี่ยเป็นเมนูที่อยู่คู่กับเทศกาลสงกรานต์ของทางเชียงใหม่กันมาตั้งมาช้านาน มักนิยมทำตามบ้านแล้วก็จะนำไปถวายพระในวันสำคัญสำคัญโดยเฉพาะวันสงกรานต์แบบนี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว ก็ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมถึงยังคงนิยมนะคะ แล้วก็ทำสำหรับ งานประเพณีอาหารงานประเพณีในวันสงกรานต์กันอยู่นั่นเองนอกจากขนมเทียนนะคะทางภาคเหนือก็ยังมีขนมปาด ขนมปาดเป็นขนมไทยลื้อที่ยังคงใช้ครกกระเดื่องขนาดใหญ่ในการตำข้าวเหนียวให้เป็นแป้งแล้วก็นำมากวนกับน้ำตาลแล้วก็กะทิในกระทะใบใหญ่ๆซึ่งปัจจุบันยังพอมีให้ชิมนะอยู่แถวอำเภอหางดงซึ่งก็เป็นขนมที่มีความเป็นสิริมงคลเหมาะสำหรับเทศกาลสงกรานต์อยากจะให้ชีวิตของเราเนี่ยต้อนรับแต่สิ่งดีๆสิ่งที่เป็นสิริมงคลนะคะขนมปาดก็เป็นอีกหนึ่งขนมที่เป็นสิริมงคลเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีข้าวเหนียวแดง ของ เอ่อถ้าเป็นทางเหนือทางชาวล้านนาก็จะเป็นข้าวหนมเอ่อที่เรียกว่า ข้าววิตูหรือข้าวอีทู นะคะก็เป็นขนมที่ใช้ทำถวายพระแต่ว่าก็หากินได้ไม่ง่ายในปัจจุบันนะคะก็จะค่อนข้างหากินยากอยู่สำหรับขนมในส่วนนี้ เราไปกันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือดูบ้างภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงสงกรานต์นะคะก็จะนิยมกินข้าวปุ้นสงกรานต์กันที่นครพนม นครพนมเนี่ยไม่ได้มีแค่ตำนานพระธาตุพนม ที่แสดงถึงความรุ่งเรืองทางพุทธศาสนาแต่ยังมีข้าวปุ้นข้าวปุ้นคืออะไรคะอ่ะคือขนมจีนอาหารที่ดูเหมือนจะธรรมดาแต่เป็นเมนูประจำเทศกาลสงกรานต์ที่ชาวอีสานส่วนใหญ่นิยมกินกัน เหตุผลหนึ่งนะคะอาจจะเป็นเพราะสงกรานต์เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ครอบครัวลูกหลานที่ไปทำงานต่างถิ่นได้กลับมาบ้านมาพบเจอกัน การกินข้าวด้วยกันนะคะก็จะเป็นอะไรที่หลายๆคนตั้งตารอเพราะอบอุ่นแล้วก็เป็นกิจกรรมที่หลายๆคนเนี่ยโหยหาความผูกพันแบบนี้กันมานานนะคะในปีหนึ่งมีช่วงเวลาแบบนี้ทุกคนก็อยากเก็บเกี่ยวกันเต็มที่ ดังนั้นเมนูอาหารค่ะอย่างข้าวปุ้นเนี่ยจึงนิยมทำกินกันที่บ้านเหมาะสำหรับการต้อนรับคนจำนวนมากๆถ้าจะกินข้าวปุ้นให้อร่อยก็ต้องกินกันแบบเส้นสด เส้นสดนี่หมายถึงการบีบแป้งเป็นขนมจีน บีบกันเองทำกันเองนะตอนนั้นนะคะแล้วก็กินคู่กับแจ่วหรือน้ำปลาร้าถ้าจะให้อร่อยให้นัวนะคะก็จะต้องมีในส่วนของน้ำปลาร้าเนี่ยมาควบคู่เช่นเดียวกัน ก็ต้องบอกว่าใน งานเทศกาลสงกรานต์นะคะไม่ว่าจะจัดที่บ้านหรือจัดที่ไหนอีกหนึ่งเมนูที่สำคัญของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือข้าวปุ้นนั่นเองค่ะ ค่ะแล้วเราไปต่อกันที่ภาคตะวันตกดีไหมคะภาคตะวันตกภาคตะวันตกทางเพชรบุรีก็เป็นข้าวแช่เช่นเดียวกันอันนี้ขึ้นชื่อเลยเป็นจังหวัดแห่งข้าวแช่ ทุกฤดูร้อนนะคะข้าวแช่คือเมนูที่แทบทุกร้านอาหารไทยต้องมี แต่คุณผู้ฟังทราบหรือไม่คะว่ามีอยู่จังหวัดหนึ่งที่เสิร์ฟข้าวแช่เป็นของว่างกินเล่นตลอดทั้งปีไม่ได้กินเฉพาะแค่ฤดูร้อน เรากำลังพูดถึงจังหวัดเพชรบุรีค่ะจังหวัดเพชรบุรีนะคะเป็นจังหวัดแห่งข้าวแช่ที่สามารถหาเมนูนี้กินกันได้ตลอดปีแถมราคาก็สบายกระเป๋า มักจะหาซื้อได้ตามหัวมุมถนนตามตลาดตามร้านขายของฝากทั่วไป แต่ ก็ต้องบอกว่าการที่จะเลือกร้านที่อร่อยอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับเทสหรือความชอบของแต่ละคนนะคะว่าชอบในรูปแบบไหนชอบลักษณะแบบไหนที่มีความถูกปากร้านเจ้าดังๆก็มีให้เลือกหลายร้านนะคะส่วนร้านที่มีความเป็นเหมือนฟิวชั่นก็มีให้เลือกเช่นเดียวกันอ่ะดังนั้นถ้าใครอยากลองทานข้าวแช่แม่ครัววิทย์แนะนำค่ะว่าจังหวัดเพชรบุรีเป็น จังหวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องข้าวแช่ขึ้นชื่อถึงขั้นตั้งชื่อถนนในจังหวัดเพชรบุรีว่าถนนข้าวแช่ขึ้นมาเลยอะค่ะคุณผู้ฟังก็ลองหาร้านข้าวแช่ที่ถูกปากถูกใจดูนะคะต่อมานะคะเราก็ยังอยู่ที่ภาคตะวันตกแต่เราขยับมาทางกาญกันนี้ไหมคะอ่ะมาจังหวัดกาญจังหวัดกาญนะคะสงกรานต์ของ มอญสังขละบุรีเนี่ย ถือว่าเป็นโซนหรือพื้นที่ที่ได้รับความนิยมเมื่อเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์เช่นเดียวกัน เพราะการผสมผสานทางวัฒนธรรมนะคะคือเสน่ห์อย่างหนึ่งของสงกรานต์ถ้าเรามุ่งหน้าสู่ตะวันตก สุดของประเทศที่อำเภอสังขบุรีชายแดนไทยเมียนมาที่นั่นมีประเพณีสงกรานต์มอญที่ยิ่งใหญ่และเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนั่นคือสงกรานต์มอญที่วัดวังวิเวการามหรือวัดหลวงพ่ออุตตมะ ผู้สร้างสะพานไม้ความยาวแปดร้อยห้าสิบเมตรอันเป็นไฮไลท์การท่องเที่ยวที่สังขละบุรี โดยประเพณีหนึ่งที่สืบทอดต่อกันมานะคะก็คือการที่ผู้มีจิตศรัทธาซึ่งเป็นผู้ชายจะนอนราบลงไปกับพื้นต่อกันเป็นทางเดินยาวให้พระสงฆ์เดินเหยียบข้ามไปเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และ ประเพณีก็เกิดจากความศรัทธาในตัวหลวงพ่ออุตตมะผู้สร้างชุมชนชาวมอญสังขบุรีให้เข้มแข็งนั่นเองค่ะ โดยตามปกติทุกปีนะคะสงกรานต์มอญสังขบุรีจะจัดฉลองจัดเต็มกันห้าวัน มีทั้งงานบุญงานสรงน้ำพระด้วยเอ่อสรงน้ำพระก็จะมีการสรงน้ำพระด้วยรางไม้ไผ่ยาวแบบโบราณมีการแห่กองผ้าป่า แล้วก็มีการทำอาหารพิเศษที่คล้ายกับข้าวแช่แต่มีวัตถุดิบและรสชาติเฉพาะชุมชนของมอญในพื้นที่สังขบุรีนั้นเท่านั้นค่ะ ก็ถ้าใครอยากลองชิมนะคะอีกหนึ่งรูปแบบของข้าวแช่นะคะที่เขาบอกก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นข้าวแช่แต่มีความคล้ายกันก็ลองไปหาชิมกันได้นะคะที่สังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองค่ะ อ่ะคราวนี้เราขยับมาทางภาคใต้กันหน่อยนะคะอ่ะภาคใต้ในวันสงกรานต์นะคะมีอาหารงานประเพณีอะไร ภาคใต้เนี่ยก็จะมีในส่วนของงานที่เป็นประเพณีสงกรานต์ในแบบฉบับธรรมเนียมพราหมณ์นะคะที่ชัดๆเลยก็ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเรียกกันว่างานแห่นางดาน มีหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะที่ตอกย้ำความเป็นพหุวัฒนธรรมของเมืองนครศรีธรรมราชและการเป็นศูนย์กลางของศาสนาพราหมณ์ฮินดูในอดีต โดยในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะอย่างวันที่ สิบสี่ เมษายนของทุกปีทางจังหวัดจะมีการอัญเชิญแผ่นไม้แกะสลักที่เรียกกันว่านางดานไปที่หอชิงช้าโดยการแห่นางดานนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของประเพณียำปวายหรือประเพณีโลชิงช้าถือเป็นการอัญเชิญเทพชั้นรองสามองค์มารอรับเสด็จพระอิศวรที่เสด็จมายังโลกมนุษย์ ซึ่งตรงกับช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดีโดยเชื่อกันว่าเป็นการประสาทพรนะคะหรือการให้พรเนี่ยแหละเพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขสบายคุ้มแล้วก็คุ้มครองบ้านเมืองให้อยู่รอดปลอดภัยร่มเย็นนั่นเอง ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่มีความสัมพันธ์อันดีกับ ขนบธรรมเนียมประเพณีที่สืบทอดต่อกันมาที่มีความสัมพันธ์กับวันสงกรานต์นะสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นกันมาอย่างยาวนานถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเรื่องราวความหลากหลายของงานประเพณีทางวัฒนธรรมแล้วก็อาหารอาหารการกินต่างๆที่มีความเชื่อมโยงแล้วก็สัมพันธ์กันของคนไทยถือว่าหลากหลายแล้วก็ Amazing มากๆเลยค่ะฝากคุณผู้ฟังเอาไว้นะคะว่าในส่วนของวันสงกรานต์นะคะนอกเหนือจากการเล่นน้ำสาดน้ำรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ทำบุญตักบาตรเรายังมีอีกหลายๆเรื่องที่น่าสนใจและเราควรรู้ควรทราบในช่วงวันนี้นะคะแม่ครัววิทย์ก็เลยมีเรื่องราวเหล่านี้มาฝากกันส่วนในสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรจะยังคงอยู่กันที่เรื่องของวันสงกรานต์หรือไม่หรือเปลี่ยนเป็นเรื่องอื่นไปแล้วฝากคุณผู้ฟังติดตามกันแล้วกันนะคะส่วนสัปดาห์นี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะอ๋อขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะจาก ดับเบิลยู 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 นะคะ ไกด์มิชลิน ดอท คอม จากคุณสรัญยูนกแก้วด้วยนะคะที่มีเรื่องราวดีๆให้แม่ครัววิทย์ได้รวบรวมมาฝากคุณผู้ฟังกันในสัปดาห์นี้ค่ะสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามกันค่ะสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ